สวัสดีจ้า สวัสดีทุกทุกคน เก็บเห็ด ดอกใหญ่ๆอวบๆ Maronen สวยป่ะ อ๋อนี่ดอกนี้ ดอกนี้บ่ใหญ่ปานใดโอ้ย ถาก ฝรั่งเพิ่นบ่ดึงขึ้นได้จ้ะเพิ่นตัดขาเลย ปาดคือดอกนี้แท้เบิ่ง อวบอวบสวยสวย ปาด ขาขาเป็นหูจักหน่อย <laughs> บ่เห็น อยู่ใกล้ๆกัน ปาด สุดดิกใบน่ะ งามงาม นี่อีกบ่ ดอกหนึ่งใหญ่ๆจ้ะ แต่บ่เก็บดอกนี้สิหาแต่ดอกน้อยๆเพราะว่าดอกนี้มันนั่น เห็ดมันหองก็เริ่มเกิดมันบ่อึดแต่อยากจักหน่อยนี่ ต้องเอาดอกน้อยๆก่อน ดอกหนึ่งจ้ะ ปาดขาใหญ่แท้ อ๋อ เบิ่งทาก เบิ่งดอกนี้ Maronen คือกัน แจนแจนดอกใหญ่ๆแต่บ่เอา นี่ก็เห็ดเผิ่งจ้ะ โอ้ยหัวขาด อย่า ฝรั่งเพิ่นสิหาเก็บเอาแต่ดอกงามๆมันเลยเหลือ ดอกหมู่ใดเป็นอันบ่งามจั่งซี้เพิ่นก็บ่เอาเด้อจ้ะ คนมาเก็บหลายหลาย เนี่ย ทากบ่งามบ่เอา Die schöne war schöne Pilz. สวย นี่ก็สวย เห็ดอีหยังเห็ดเพิ่พินเบา อันนี้ก็มารุ่นนั่นแต่ว่าบ่เอาบางสวย เดี๋ยวไปต่อ มันดอกหนึ่ง สวยละ อืม สวยอยู่เด้อ ยังเหลืออยู่ขนาดค้นหาหลายได้มื้อนี้ อันนี้ก็เห็ดอันเดียวกัน ดอกนี้บ่เอาจ้ะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วแต่ว่าที่จริงถ้าบ่มีเห็ดก็เอาคือกันมันก็กินได้อยู่ โอ้ บ่สวย เดี๋ยว ฮ้อนแล้ว <laughs> ฮ้อน โอ้ เฒ่าแล้ว ดอกหนึ่ง ใส่ได้บ่ ใส่ได้อยู่ เห็ดมันสิเฒ่าแล้วล่ะมันสิแห้งแล้วล่ะ เป็นแห้งๆจั่งใดบ่ นี่ดอกหนึ่งแต่ว่าบ่เอา เรียกอีกแล้วติ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้สวย สดชื่นคันไหนมา นกคลายนะ ฟาดเบิ่ง ฟาดเบิ่ง คัดแยกออก โยนให้ให้เพิ่นขึ้น ฮะ ดอกนี้ใส่ได้บ่ เฮ้ย โอ้เห็ดอันนั้นนั่น ปาดคือดอกงี้แต่เห็ดหน้าแหลนะพวกนี้ อันนี้เห็ดผึ่ง ไหน เห็ดมาบ่หนึ่งจ้ะ ดอกสวยๆ ดอกนี้เอาพะนะ นั่นบ่เอา เสียดายเนาะมันดอกบานแล้ว อยากได้ดอกตุ่มๆ ว่านี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งตุ่มๆ ดึงบ่ได้เจ็บมือ
Genau sei.
ดอกสวยๆ อืม นกสลายหรอก สารพออยู่นี่ มันบ่สวย สามีน่ะย่างเหยียบเห็ดแล้ว สามีย่างเหยียบเห็ดแล้วมานี่หามาค่ะคือเหลียวเห็นอยู่ติ มูลแองแงก <laughs> วันนี้เราบ่ใครเหลียวเห็นเห็ด นี่จ้าป้าป้านี่คนสิหลายปะค่ะเด้อจ้าอันนี้เพิ่นพากันออกจากป่าเบิดแล้ว เพราะว่าเพิ่นสิมาย่างออกกำลังกายกัน ก็ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่แต่ว่าเห็ดเห็ดเผิงหวานเพิ่นเอาเบิดแล้วล่ะ เห็ดอันเหลือแต่เห็ดอัน เผิงหัวสีน้ำตาลนี่แหละจ้า เพิ่นสิพากันเก็บไปพอกินแหละ เพิ่นเก็บหลายคือข่อยเด้อ นี่ใช่ละเอาก็เห็นอยู่เมื่อกี้ แป๊บๆ สายตา นี่ดอกหนึ่ง เหยียบยางเหยียบนอนพอไงเจ้า อ๋อ So schön.
Guck.
ฮะใส่กบ เอากบหน่อย <laughs> ดอกน้อยๆก็เอาติ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดผึ้งหวานซ้ำจ้า ได้แต่เฮ็ดผึ้งมาโลนั่น มาโลนั่นก็แซ่บแน่นดี ใส่เถาเจ้าคือตาดีแต่เขาคือตาบ่ดี โอ้ขาใหญ่ๆอวบๆแข็งเป๊ะ ดอกแข็งแข็ง ขาก็แข็ง บ่มีหนอน เฮ็ดอันนี้หนอนบ่ใครกินดอกจ้า นี่บ่เอา หึ
Über der Straße.
Ja. Hast du gehört, Leute? Ach so. จะเกิดจุดข้างทาง ข้างทางในป่าดอก ไม่ไผเหี่ยวใส่ดอก โอ้ยเนาะกิ่งไปใส่ ดอกนี้ใหญ่อบอวบจ้า ตามมานี่ กลับบ้านแล้ว มึงจ้าห้อยฝรั่งนะเขาปาดขาเห็ดเด้เขาเพิ่นบ่อนดึงถอนออกเด้อจ้า เพิ่นสิปาดเอาขา เพิ่นบ่ถอนขึ้นมาคือข่อยเด้อ ป้าจ้ากลับบ้านแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนจ้าขอให้มีความสุข สวัสดีค่ะ โชคดี ร่ำร่ำรวยรวยพวกเจ้า ข่อยคือกัน